ทำคะแนน
เอาละครับกลับมาชมกันต่อนะครับใน quarter ที่สองนะครับหลังจากที่ใน quarter แรกเนี่ย ทางทิวเจริญอักษรนะครับนำอยู่ สามสิบสองต่อยี่สิบ นะครับเหนือครูสมศรีศรีปทุมครับ
กลับมาชมการแข่งขันกันต่อนะคะสำหรับการแข่งขันใน
ครับ
quarter ที่สอง
ครูสมศรีศรีปทุมจะต้องมีปัญหาในเรื่องของเกมรับครับ จะต้องเอ่อปรับเกมรับให้เหนียวแน่นกว่านี้ครับ
เป็นการเปิดบอลเข้าเล่นโดยผู้เล่นทีมครูสมศรีศรีปทุมนะคะ
หันมาเปลี่ยนจากเดิมครับ จะใช้การป้องกันแบบตั้งโซนครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาจาก man to man แล้ว แต่ก็ยังไม่ดีครับ
ครับ
ยังคุมตัวผู้เล่นไม่ไม่ เอ่อยังหลวมอยู่ครับ
ครับ
คงจะต้องมีการเอ่อประกบให้ติดกว่านี้
เอาละครับใน quarter ที่สองนี่เปลี่ยนเอากานวัฒน์
ลงสนามมาแล้วนะคะ
ลงไปครับเลิศเหล่ากุลนะครับ
ครับ
หมายเลขเจ็ดค่ะส่งไปที่หมายเลขสิบสอง
เอาละครับเรามา
สองชุดลูกนี้ Two point by number
ขึ้นมาสวยมากครับ
ครับ
thirty
เอาละครับขยับขึ้นมานะครับเป็น ยี่สิบสองต่อสามสิบสอง
ครับ
เอาเวการ่า เวการ่าออกบอลมานะครับฟิลิป
เป็นการบอลของทางด้าน
ฟิลิปรอให้แม่เพื่อนขึ้นมาขยับมาตรงนี้
ทิวเจริญอักษรนะคะ
จ่ายมาครับที่ตรงพัน
สองชุดสามคะแนนลูกนี้ไม่ลงนะ
ติดนิดหนึ่งยังเอามาได้ครับเอิร์นครับ rebound ดีมากมาที่การวัด
ครับ
การวัด การวัดจ่ายมาสวยส่องไกลเลยครับตรงนี้ติด ไม่ได้ครับ
เปลี่ยนนะคะ
มาสวยมากครับไฮแพทริกไฮขึ้นมาสวยมากวันนี้เล่นดีมากครับแพทริกไฮโอ้โ
ครับ
สองคะแนนค่ะ
ห
สกอร์อยู่ที่
นี่เลยครับวันนี้นี่ถ้าเกิดว่าหยุดทั้งฟิลิปแล้วก็แพทริกไฮนะครับซึ่งเป็นผู้เล่นตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่อยู่แล้วเนี่ยวันนี้เหนื่อยแน่นอนนะครับ
ครับ
แหวกเข้าไปโอ้โห ไปเจอเอาตะลงพันนะครับที่เหมือนกับบล็อกเอาไว้ครับ
ครับ
เป็น
ณรงค์พันธ์ครับ ณรงค์ ณรงค์พันธ์ไปทำฟาวล์ครับ
หกสิบเก้าครับ
By number sixty-nine.
Side ball
ให้เป็น side ball นะครับ
เป็น side ball ของทาง
ครับเปิด
กับ
ด้านครูสมศรีศรีปทุมค่ะ
บอลที่ข้างสนามครับ
ครับเปิดจากข้างสนามขึ้นมาลูกนี้ลองซอง
จำชุดสามคะแนน
สามคะแนนไม่ได้ครับ rebound ไว้ได้แพทริกไฮไฮมาที่ณรงค์พันธ์ณรงค์พันธ์แหวกขึ้นมาสวยมากครับนี่ครับผู้เล่นคนสำคัญนะครับของทิวเจริญอักษรครับ
ครับ ครับ
โอ้โหวันนี้ เฉพาะ quarter แรกนี่ก็ตามหลังอยู่เยอะแล้วนะครับ
ครับ
ยิงมาลูกนี้ขึ้นมาทิปมาให้สวยมากครับมาที่แพทริกไฮ
ครับ
เป็นทางด้าน
เล่น
ณรงค์พันธ์
ทิวเจริญอักษรนะคะขึ้นไป
ฉลาดครับจังหวะแย่งบอลเมื่อสักครู่
ครับ
ครอบครองบอลและพอบอลลูกนี้พาเข้าไปและลูกนี้ layup สองคะแนน
ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ มา
ไม่ลงนะครับ
ไปสะดุดขอบห่วงนิดนึง
ครับ
รามา รามาให้มานะครับ การวัดขึ้นมาโอ้โห
ฟาวล์นะคะ
ครับ
แพทริกครับไปทำฟาวล์
ครับ
ฟาวล์ come on number five
ก็เป็นแพทริกไฮนะครับที่มันเหมือนกับเป็น
ครับ
blocking foul นะครับ
ครับ
รามานะครับจะเป็นคนชูตนะครับ สองคะแนนนะครับจาก free throw นะครับ
ครับ
ไม่มีปัญหานะครับทำได้สวยมากรามา
ครับ
เอาละครับเกมดีขึ้นนะครับ
ครู ดีขึ้นครับกลุ่มศรีศรีปทุมตอนนี้ปรับเอากนวัฒน์มาช่วยไจเรเยสครับ เพราะว่าทางทิวเจริญอักษรนั้นส่งผู้เล่นมาประกบไจเรเยสจนทำอะไรไม่ได้ครับ
ครับ
ก็เลยต้องส่งกนวัฒน์มาช่วยถือบอลอีกคนครับ ตอนนี้จะมีการจ่ายสองคนครับสำหรับกลุ่มศรีศรีปทุม
ครับ
แล้วก็เร็วทั้งคู่ครับทั้งกนวัฒน์ทั้งไจเรเยส
ครับเนี่ยนะครับ ถ้ากนวัฒน์ลงมาแล้วก็สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเชื่อว่าวันนี้สนุกแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
แต่ขึ้นอยู่กับ มือของกนวัฒน์ด้วยครับมือขวาเนี่ยเจ็บอยู่
ครับ
ขึ้นมาลูกนี้พยายามที่จะแตะป้าน ไม่ได้ครับอ้าวก็แม่เอิญดีครับลูกนี้
ครับ
บอลมาได้ค่ะ
จ่ายมาที่กนวัฒน์กนวัฒน์
ทางด้านหมายเลขเจ็ดจำชู
สองคะแนนลูกนี้สวยมากครับ
นี่แหละครับ
สกอร์อยู่ที่ สามสิบหกต่อยี่สิบหก
ไล่แล้วนะครับในตอนนี้
ครับ
ยังตามหลังอยู่สิบคะแนนครับ
ครับ
ทางครูสมศรีศรีปทุม มีตัวช่วยสกรีนนะครับ
ครับ
ออกมาที่ฟิลิป ฟิลิปดลงพันธ์ดลงพันธ์อ้าวไปโดนกนวัฒน์ครับ
เป็นการฟาวล์นะคะ
ปัดบอล
ครับ
ฟาวล์หมายเลขเจ็ดค่ะและเป็น side
จังหวะ ไป ล้วงบอลครับกนวัฒน์
ของทางด้านสโมสรทิวเจริญอักษร
ทิวเจริญอักษรจะได้เปิดบอลเข้ามาครับ
ครับ แพทริก จะไปได้ไหมนะครับลูกนี้อ้าว แพทริกไฮครับนี่นะครับโอ้โห
อ่าแพทริกไปฟาวล์ครับ ผู้เล่นทีมบุกครับไป ทำฟาวล์ครับ
His second personal foul.
เนี่ยครับ
โอ้นะครับ
แพทริกครับไปขวางทางกนวัฒน์ครับ
Side ball for ศรีปทุมทีม เปิดบอลเข้ามาแล้วค่ะทางด้านครูสมศรีศรีปทุม
ไปได้สวยมากครับจ่ายขึ้นมาแล้วยัดเลยครับโอ้โหแล้วได้อีกครับอ่า
แล้วได้ฟาวล์ด้วยครับ
Two point and foul for number sixty-nine.
อื ม
Shooting on the line for one free throw by number thirty.
จังหวะนี้ครับ
และเป็นการฟาวล์ครั้งที่สองนะคะสำหรับหมายเลข หกสิบเก้า เปลี่ยนตัวทางด้านสโมสรทิวเจริญอักษรค่ะและครูสมศรีศรีปทุม
รงพันธ์ครับไปทำฟาวล์ราม่าครับโอ้โห three point play ครับ
เวลาเหลือ หก นาที ห้าสิบเก้า วินาทีนะคะ สกอร์อยู่ที่สามสิบหกต่อยี่สิบแปด
วันนี้อาจจะออกสตาร์ทได้ช้านะครับครูสมศรีแต่ว่าก็ยังไม่แน่นะครับเพิ่งจะมาผ่านพ้นไป
ครับ
quarter เศษๆนะครับ
แก้เกมได้ดีครับตอนนี้ไล่มาแล้ว ครับยี่สิบเก้าต่อสามสิบหกคะแนน
Two free throw by number thirty. สกอร์แรกเป็น ยี่สิบเก้า ต่อ สามสิบหก นะคะ
เอาวาการ่า
ครับ
นี่นะครับพอปรับเกมใหม่ครับเอา กนวัฒน์ลงมาแล้วในเกมดีขึ้นเอาละครับลองส่องดูสามคะแนนวันเลยครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเช็ดแป้นลงไปสวยมากครับ
One two สามคะแนน ยังไม่ลงนะคะ And two
ครับ
ฟิลิป
by number seventeen.
อ่า โอ้โห แหวกขึ้นมาเองนะครับจะขึ้นว่าว่าแล้วได้ครับโอ้โหแม่ทับริงครับ
อ่าเทรเวอริงครับ
Three.
อืม
เปลี่ยนการครอบครองมาอยู่ที่ทางด้านสโมสรทิวเจริญอักษร
วันนี้ถ้าเกิดว่าเจเรเยสเนี่ยไปเร่งมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้เกมเสียหมดนะครับ
ครับ
ของทางครูสมศรี
ปรับเกมได้ดีแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเล่นแบบเมื่อสักครู่นั้นน่าจะน่าสนใจทีเดียวครับ
ครับฟิลิป
สกอร์
สองคะแนนและ
สองคะแนนไม่ได้ครับฟิลิปเอาเลยครับแต่อ๋อได้อ้าวแต่ว่าแม่รามาไปทำฟาวล์ครับ
จากหมายเลข
ครับ
โอ้โหไปไล่อัดนพพรนี่ครับ มือนี่ไปปลายนพพรนะครับจนทำให้จังหวะที่ขึ้นของนพพรเนี่ยไม่ได้ครับใต้แป้น
Foul call number forty and his first personal foul.
ครับ
Two free throw by number ten.
นพพรแสงทองนะครับของ
เปลี่ยนการซื้อลูกสองครั้ง
ครับ
ทิวเจริญอักษรจะยิงฟรีโธรสองลูกครับ
นะคะจากหมายเลขสิบ
ลูกหนึ่งครับ ลูกนี้แต่ว่า
rebound มาได้ค่ะจากหมายเลขสิบสาม
ทางรามานี่ยัง
rebound ได้ดีครับ
ยัง rebound ได้เยี่ยมนะครับ
สกอร์ยังคงอยู่ที่สามสิบแปดต่อยี่สิบเก้า
เจเรเยส เรเยส เลือกจ่ายมาให้กับเอิร์น วันนี้เอิร์นเอิร์นเจอฟิลิปประกบแน่นเลยครับ
ครับ
เอิร์นอีกครั้งหนึ่งเอิร์นขึ้นมาสองคะแนนมาติดขอบห่วงครับ
ไม่ลงครับ
ยังไม่ลงยังเก็บมาได้ค่ะ
ขึ้นมาเองไปเองดีกว่าจ่ายมาแต่ว่ามารามาในแทนที่จะขึ้นเองไม่ได้ครับอืม
ครับ
เปลี่ยนตัวทางด้านทีมครูสมศรีศรีปทุม เหลือเวลา shot clock ยี่สิบวินาทีนะคะ
ลูกนี้ขึ้นมาไม่ได้ครับแล้วก็เนี่ยครับ fast break เลยครับโอ้โหแวการ่าลูกนี้หลอกมาแต่ว่า แม่ไปเล่น
สวยงามครับ
โอ้ลำบากนิดนึงอ่าครับหลอกครับ
ป้องกันได้ดีครับ
ว่าอย่างไร
อ่า จ่ายขึ้นมาแล้วโอ้เยี่ยมมากครับลูกนี้
โอ้โหจังหวะเดียว
อ่าดูครับ นี่ครับสายตาของเจเรเยสครับ
ครับ แล้วรามาก็ทำได้ดีครับลูกนี้หยอดลงห่วงไปเล่นจังหวะเดียวแล้วครับ
เบการ่า เบการ่า จ่ายในมาลูกนี้หลุดหมดเลยครับ
ครับ
และเป็นการขอเวลานอก
แล้วก็ทิวเจริญอักษรครับ ต้องขอเวลานอกแล้วครับ สกอร์โดนไล่มาเหลือแค่เจ็ดคะแนนแล้วครับ
สิบเอ็ดนะคะ
จาก quarter แรกนั้นนำอยู่ถึง สิบสอง คะแนน
ครับ ตอนนี้จากสิบ สิบสองเนี่ยเหลือสิบตอนนี้เหลือเพียงแค่เจ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับคุณสมนึกกับคนที่สวมแว่น
ครับ
อดีตผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับ
ครับ
ก็
แล้วก็ชุดดำเนี่ยครับ เป็นเฮดโค้ชครับ สุนทรพงษ์ เอ่อ สุนทรพงษ์มวินทรครับ
ดูจังหวะที่ โอ้โหจ่ายลูกนี้
ตาคมมากนะฮะ
<laughs> นะครับ คือจ่ายต้องต้องพอดีจังหวะที่ขึ้นพอดีเลยนะครับของรามานะครับ
ใช่ครับ น้ำหนักต้องพอดีทิศทางแล้วก็ ต้องเข้าใจเพื่อนกับเพื่อนก็ต้องเข้าใจกันด้วยครับ จังหวะนี้
ยังไม่แน่นะครับท่านผู้ชม ที บี แอล นะครับ Thailand Basketball League นะครับ
ครับ
ทีมที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบชิงในตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นทีมไหน
ครับ
แต่ว่าทีมนี้
ถ้าเล่นนะคะจาก
คู่นี้เนี่ยทีมไหนชนะ ทีมนั้นก็มีโอกาสมากที่สุดนะครับเพราะว่าผลงานก่อนหน้านี้สองแมตช์นี่
ครับ
สองทั้งสองทีมนี่ต่างประสบชัยชนะด้วยด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ครับ
เกเรเยส เรเยสสามคะแนนครับตรงนี้โอ้โหสุดยอดมากครับเอาเลยครับในตอนนี้
โอ้โห ครับ
มาแล้วครับโอ้โหสามสิบสี่ต่อสามสิบแปดครับโอ้โห
ครับ
เรเยส
เป็นสามสิบสี่ต่อสามสิบ
ตามมาเหลือแค่สี่คะแนนเท่านั้นแล้วครับ
ตอนนี้พลิกเข้ามาแล้วก็ สิบสองนะครับของทางทิวครับ
ฟาวล์โดยหมายเลข
สิบสองของทาง ครูสมศรีนะครับ
ครับ วราวุธครับ
วราวุธครับ
วราวุธวุฒิกรกันครับ
ทางด้านสโมสรทิวเจริญอักษร
ได้ส่งนะครับ เบการ่า ให้มาที่นพรนพรไปทำเสียบอลง่ายๆนะครับ
ครับ
ดูที่ครับความคล่อง ของเจเรเยส เรเยสให้มาลูกนี้ จ่ายขึ้นมายัดเลยครับนี่นะครับ
โอ้โห มาแล้วครับ
อ้าวนี่ครับ โอ้โห
สกอร์อยู่ที่ ส สิบหกต่อสามสิบแปดนะคะ
รามาครับต้องชมจังหวะเมื่อสักครู่ต้องชมดนัยด้วยครับพาบอลลุยเข้ามาแล้วจ่ายยัดให้กับรามาขึ้นคนเดียวแล้วครับ เวกล่า ลงพัน โอ้โหเสีย turnover ครับบอลอยู่ที่รามา โอ้โหหยอดลงไปครับสวยงามครับ ทำคะแนนตีเสมอแล้วครับสามสิบหกเอ่อขออภัยครับสามสิบแปดต่อสามสิบแปดครับ
เอาละครับเกมว่าเดือดขึ้นมาเลยครับในตอนนี้โอ้โหสามคะแนนของแวการ่ายังเอามาได้แต่ว่าได้ฟาวล์อีกครับมีสิทธิ์ได้
ครับ
three point play ครับเฟลิปส์ครับ
ฟาวแล้วนะ
ขึ้นนำเป็นสี่สิบต่อสามสิบแปดครับแล้วก็จะจะได้ยิง
ครับ
extra point นะครับ
ครับ
ยิงโบนัสอีกหนึ่งคะแนนครับ
Shooting on the line by number seventeen.
โอ้โหสกอร์กลับมาสูสีสนุกครับตอนนี้ เกมสนุกแล้วครับ
Substitution. ทิวเจริญอักษร number
ทิวเจริญอักษรครับก็เปลี่ยนเอานพพรแสงทองครับมานั่งพักครับแล้วก็เอาแพทริกลงสนาม ขณะที่ กลุ่มศรีศรีปทุมครับก็ส่งไมเคิลเอิร์นลงมาเช่นกันครับแล้วก็เอาเซนเตอร์ตัวใหญ่ครับวราวุธวุฒิกรกันมานั่งพัก
ครับ นี่นะครับซา three point play เลยครับแพทริก
ครับ
นำอยู่ สี่สิบเอ็ดต่อสามสิบแปดครับสามคะแนนครับยังไม่แน่นะครับสาม
ครับ ครับผม
<laughs> ยังยังอะไรมันเกิดขึ้นได้หมดเลยครับวันนี้ โอ้โห เอาละครับขึ้นมาตัดสินใจแม่ยิงสามคะแนนครับแต่ว่าไม่ได้ครับรามา
ครับ
เวการ่าเวการ่าต้องดึงรอให้เพื่อนขึ้นมานะครับมาที่ฟิลิปฟิลิปสามคะแนนเหมือนกันครับลูกนี้ติดขอบห่วงครับแล้วก็ว่าเอา เกือบจะพลาดครับรามา รามาให้มาที่เรเยสเรเยสหลอกเอาไปลื่นนิดนึงยังเก็บบอลได้ครับให้มาที่เอิร์นเอิร์นออกมาที่นะจะยัดหรือเปล่าเอาละครับมาแล้วครับในตอนนี้อีกสองคะแนนครับ
โอ้โห สวยงามครับจังหวะนี้
อ่าครับ ลดช่องว่างเหลือเพียงแค่คะแนนเดียวในตอนนี้ตามหลังทิวคะแนนเดียวครับอะไร
ครับ
อ่า แพทริกเคโอ้นี่อ้าวโอ้โห
โอ้โห เต็มมือเลยครับ
มันจริงๆครับรามาโอ้โห
สะใจครับ
เป็น side ball นะคะ
ไม่ฟาวล์ด้วยครับลูกนี้
Shot clock is fifteen seconds.
มาดูนะครับนี่ครับพลิกขึ้นมาแล้วก็กำลังจะ
หลอกหลายจังหวะครับ
สอดเลยครับตรงนี้โอ้โห
โดนมาเต็มมือแล้วครับ
เวการ่า เวการ่าสามคะแนนสวยมากครับลงไปครับมา
โอ้โห สุดยอดครับลูกนี้
ครับ
จังหวะนี้โดนป้องกันติดแล้วครับยัง
นำเป็น กับ
จำตัวชูตได้ฮะสามคะแนนโอ้โห
อ่า
ร้ายกาจจริงๆครับไวกาล่า
วันนี้ไปได้ยินเรา อาจจะประมาทไปหรือเปล่าครับ
นินทาใช่ <laughs>
อ่า อ่านะครับ มาครับเวการ่า เวการ่าพลิกเข้ามาครับมีเรเยสเนี่ยบังอยู่นะครับเวการ่าจะหนีเรเยสได้ไหมหนีไปได้แล้วขึ้นมาครับลูกนี้แต่ว่าติด อ้าว อ้าว
เหลือเวลาการแข่งขันสองนาทีหกวินาที
บอลน่าจะออกไปก่อนแล้วนะครับ
ครับ
เรเยสเรเยสแหวกขึ้นมาโดนสามคะแนนนะครับลูกนี้ลงแม่นเหลือเกินครับโอ้โห
โอ้โหเฉลิมเดชครับ
เฉลิมเดชครับเหลือร้ายเหลือร้าย โอ้โห เอาละครับไล่ขึ้นมาขึ้นมาเหมือนกันลูกนี้ ไม่ได้ครับ จะแซงหรือเปล่าครับลูกนี้ขึ้นมาแล้วโอ้โหแต่ว่าโอ้โหเจอเหมือนกันครับ
โอ้โหเต็มมือเหมือนกันครับ ด้านในครับโอ้โหขึ้นไปหา
ด้านใน
เจอเสาโทรเลขครับ
โอ้โห
โดนทิปเต็มมือเลยด้านใน
ฟิลิปนี่รูปร่างในสูงที่สุดในทีมนะครับ
ครับ
ของทางทิว ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอ้แม่นมากครับ
โอ้โห
เอาครับ ในตอนนี้แซงแล้วครับโอ้
สามคะแนนสวยงามจริงๆครับใจเรียส
ครับสี่สิบหกครับสี่สิบหกต่อสี่สิบสี่ครับ
ครับ
ครูสมศรีแซงนะครับ
ครับ
โอ้โห ในตอนนี้เวลาเหลือประมาณนาทีเศษๆนะครับใน
ครับ
quarter ที่สอง
โอ้โหจ่ายบอลเสียครับ
ปัดมาได้สวยครับอ้าวครับทักตื้อแล้วครับเกมเรเยสไหลจ่ายขึ้นมาลูกนี้ดนายสวยมากครับต้องขอเวลานอกเลยครับในตอนนี้
และเป็นการขอเวลานอกนะคะ It's time out for ทิวเจริญ
โอ้โหแก้เกมได้ดีครับครูสมศรีศรีปทุม ออกสตาร์ท quarter แรกนั้นเป็นรองเยอะทีเดียวครับแล้วก็ค่อยๆปรับเกมครับค่อยๆเปลี่ยนตัวผู้เล่นตอนนี้กลับมาสู่เส้นทางอยู่แล้วครับอีกอีกครั้งครับ
สำหรับในการแข่งขัน quarter นี้นะคะเป็น
ตอนนี้เป็นปัญหาของทิวเจริญอักษรแล้วครับว่าสตาฟโค้ชจะแก้เกมยังไง
ครับดูนะครับ
ทั้งสองโค้ชครับสุนทรพงษ์มวินทร์กับสมนึกตรีเลิศพานิช
คือวันนี้ถ้าเกิดหยุดเรเยสไม่อยู่แล้วเนี่ยเหนื่อยครับเมื่อวานนี้ก็อย่างนี้นะครับเรเยสนั้นโอ้โหเล่นเป็นพระเอกเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเชื่อว่าใน quarter ที่สาม quarter ที่สี่นี่น่าจะ มัน
สนุกแน่ครับถ้าสกอร์แบบนี้สนุกแน่ครับ
มันแน่นอนครับ ครับ โอ้โหนี่นะครับจากตามหลังมานี่ สิบสองคะแนนนะครับ
ครับ
โอ้โหค่อยๆขยับเข้ามาสิบเหลือสิบเหลือเจ็ดนะครับเหลือเจ็ดเหลือสี่เหลือสี่เหลือสองนะครับแล้วในสุดก็มาแซงหน้าจนได้
แล้วก็ค่อย ครับ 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 คู่แฝดครับดรงพันธ์รันพงศ์ครับ
อ่าวันนี้ เป็นงานหนักเลยนะครับของ โค้ชคู่นะครับ
ครับ
<laughs> ของ <laughs> ทิวเจริญอักษร
ครับ
จะต้องแก้ให้ได้ครับ ยังพอมีเวลานะครับเพราะว่าในช่วงของ quarter ที่สองเนี่ย มีเวลาประมาณนาทีเศษๆนะครับ
ครับ
และทิวนั้นตามหลังอยู่เพียงแค่สี่คะแนนนะครับอะไรเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับบาสเกตบอลเนี่ยพลิกไปพลิกมาตลอดครับ จ่ายในมาสวยมากขึ้นมาแล้วทำมาได้ครับโอ้โห นี่นะครับ
ลูกนี้แผนดีมากครับทิวเจริญสอน
ดรงพันธ์ ครับ
จ่ายแล้วก็บล็อกจ่ายแล้วก็บล็อกครับจน
ครับ ครับ
ดรงพันธ์หลุดเข้าไปวางบอล
ขยับเข้ามาเหลือเพียงแค่สองคะแนนลามาลามาจะเข้าไปจ่ายมาอ้าวยังยังได้ครับ สามคะแนนติดขอบห่วงนิดนึงยังขึ้นมาแล้วติดนิดนึงแต่ว่าแม่เอิร์นพยายามจะเข้าไป rebound ครับ
ครับ
ไม่ได้ เอาละครับขึ้นมาครับในตอนนี้ จันพงศ์ดรันพงศ์ ออกมาฟิลิปฟิลิปยิงสามคะแนนและแม่นด้วยครับโอ้โหแซงอีกครั้งครับแซงกลับมาแล้วครับเป็น
โอ้โห
สี่สิบเก้า สี่สิบแปดมาเอิร์นเอิร์นแหวกเข้ามาแล้วเอาจนได้ครับแซงกลับมาเหมือนกันครับมาเป็นห้าสิบต่อสี่สิบเก้าครับ
สองคะแนนครับ เหลืออีกเก้าวินาทีครับ quarter ที่สอง
ครับ โอ้โหดูครับเกมวันนี้เนี่ยมันมากๆครับแวการ่าแวการ่าให้มาชูทันทีครับลูกนี้ติดนิดนึงลูกนี้
ครับ
rebound ได้แล้วหมดเวลาพอดีครับโอ้โห
หมดเวลาใน quarter ที่สองครับ ครูสมศรีศรีปทุมครับ